สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ เราจะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วก็ จะเจาะลึกให้ในแต่ละเรื่องนะคะ โดยเฉพาะ ในเรื่องของความรักนะ อย่างที่บอกว่าการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จีบไพ่แทนท่านที่เกิด ราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ10 ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6โอเค10 ใบนะคะ มาดูค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎนะ มาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่7ถ้วยไฮบิเทสค่ะ The Star The World ค่ะ เด็กถือถ้วย9ถ้วย Nine of Cup Hangman ค่ะ ว้าว1ถ้วยแล้วก็8เหรียญค่ะ โอเค จะเห็นได้ว่าชาวราศีกรกฎนะ ชาวราศีกรกฎ อ่ะ ขออนุญาต โอเค ชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกที่ได้เนาะ ไพ่ใบแรกที่ได้ได้ไพ่7ถ้วย7ถ้วยในเรื่องของ ความรักความรู้สึก <laughs> ความคิดนะคะไพ่ถ้วยนะ จะบอกเลยว่า7ถ้วยนะคะคุณมีโครงการคุณมีความคิดคุณมี การวางแผนนะคะ ที่จะอยากได้อยากทำบางคนมีแผนการมีโครงการมีความคิดนะคะที่จะอยากได้นู่นได้นี่ที่อยากทำนู่นทำนี่นะคะหลายอย่างเลยในหัวของคุณที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ แต่ อย่าลืมว่าชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย ไพ่ไฮเบเทคขึ้นมานะ คุณเป็นคนที่อารมณ์สวิง นะคะ อารมณ์ไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกงานกลางคืนนะดีนะ บอกเลย นะ งานกลางคืนดี แต่ไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นมาตรงจุดนี้ หมายความว่าขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกคุณแหละ อารมณ์คุณอ่อนไหวง่าย อารมณ์แบบ ลังเลโลเล ไม่แน่นอน ไม่แน่ใจอะไรเงี้ย สมมุติว่า ต้องสมมุตินะ <laughs> สมมุติว่าคุณอยาก ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณอยากทำมาก แต่คุณก็คิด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 ไปสุดท้าย <laughs> คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม เอ๊ะ มันโอเคไหม ไม่ทำดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าอารมณ์คุณอ่อนไหวมาก อารมณ์คุณแบบ ลังเลแล้วก็โลเลมากนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะ บอกเลย จริงๆนะ จริงๆนะ สิ่งที่คุณหวังคุณตั้งใจคือ ขอแค่คุณมีความสุขนะ ไพ่เดอะสตาร์นะ สิ่งที่คุณหวังคุณตั้งใจหมายถึงว่าคุณบางทีการทำทุกอย่างหรือในชีวิตของคุณอ่ะ คุณแค่แบบว่าขอให้ตัวเองมีความสุขนะ มีความสุข มีความสมหวังนะคะ แต่จริงๆคุณก็มีความสุข มีความสมหวังระดับหนึ่งนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมานะ คุณก็มีความสุข คุณมีความสมหวัง อยู่แล้วนะคะ มีความสุขความสมหวังอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่แต่ว่าจิตใจคุณไม่ค่อยมั่นคงแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยไพ่พื้นฐานของคุณอะไม่ค่อยดีนะ จิตใจลังเลโลเลไม่แน่ใจไม่แน่นอนนะ เป็นคนที่ลังเลโลเล และที่สำคัญนะ คุณเป็นคนชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่ว โปรยเสน่ห์ โปรยเสน่ห์ไปทั่ว โปรยเสน่ห์ไปทั่ว หมายถึงว่าไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาน่ะ คุณเป็นคนที่แบบชอบหว่านเสน่ห์ คิดว่าตัวเองแบบ ดี <laughs> คิดว่าตัวเองดีนะคะ คิดว่าตัวเองโอเคละชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะคะ แล้วก็ ไพ่แนะนำคุณว่า ปัญหาของคุณนะ ปัญหาของคุณเลยนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา <laughs> ไพ่ใบนี้นะ Knight of Cups เป็นคนที่จิตใจดี พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นทุกเมื่อ แต่อย่าลืมนะคะว่าคำว่าจิตใจดีของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนจิตใจดี อาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณก็ได้นะคะ เนาะ ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ จริงๆในครอบครัวคุณน่ะ อิทธิพลในครอบครัวหรือคนรอบข้างของคุณน่ะ ตอนนี้จริงๆคนในครอบครัวหรือคนใน รอบข้างของคุณเขาก็ยังมีภาระมีพันธะ มีภาระที่จะต้องแก้ไขหรือตัวคุณอาจจะยังมีพันธะมีภาระกับเขาอยู่อะไรเงี้ย นะคะ แต่คุณเป็นคนด้วยความที่คุณเป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่มีโอกาสที่ดีนะ คุณได้โอกาสและคุณมีโอกาสที่ดีในหลายๆเรื่องนะคะ บวกกับที่คุณเป็นคนมุ่งมั่นขยันแล้วก็ตั้งใจ นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ ประสบความสำเร็จนะคะ ขยันมุ่งมั่นตั้งใจนะ ขยัน คุณเป็นคนขยันมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ อย่าลืมนะคะว่าพอไพ่ออกแบบนี้ ความที่คุณเป็นคนลังเลโลเลจิตใจดีมันจะทำให้คุณโดนคนเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ อันนี้คือ ไพ่โดยรวมเนาะของชาว ราศีกรกฎ เอามาดูว่า <coughs> ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง การงาน เจาะลึกให้นะคะ ในเรื่องของการงาน การงานชาวราศีกรกฎนะ เรื่องงานนะคะ เรื่องงานของคุณเห็นไหมคะ คุณรู้สึกทะนงตนทะนงตนในเรื่องของการงาน แล้วก็มีไพ่ Magician เข้ามา เรื่องงานอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเนาะ ด้วยความที่คุณเป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนตั้งใจนะคะ เรื่องงานของคุณจะดีขึ้น นะคะ บอกเลย งานของคุณจะดีขึ้น ถ้างานนั้นคุณทำด้วยความเข้าใจ Magician เข้าใจเรียนรู้นะคะ คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องเข้าใจ สมมติว่าคุณทำงานชิ้นหนึ่ง คุณต้องเข้าใจในระบบงานทั้งหมดให้ได้ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วก็ดีขึ้นนะ Temperance ก็มีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น บางคนอาจจะเปลี่ยนงานเลยก็ได้ บางคนอาจจะเจองานใหม่ที่แบบ บางทีทำงานเดิมๆ แล้วมันซ้ำๆอ่ะ มันเหมือนว่าทำไมไม่มีอะไรดีขึ้น ลองทำอันใหม่ ลองเรียนรู้อันใหม่ดูซิ พอเรียนรู้ด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณ มันจะทำให้คุณ ดีขึ้น นะ ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น บางคนอาจจะย้ายงาน บางคนย้ายตำแหน่งที่สูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้เรื่องงานของคุณโอเคอยู่นะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกรกฎ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินของคุณคิดเยอะ คุณคิดเยอะคิดมากเรื่องเงิน แล้วคุณรู้สึกแบบ เหนื่อยใจอะ ท้อใจเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินของคุณมาจากเรื่องงานนี่แหละนะคะ เรื่องเงินของคุณมาจากเรื่องการงาน หรือมาจากผู้หญิงที่อายุมากกว่า จะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าอาจจะเป็นแม่เป็นพี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เรื่องเงินของคุณน่ะ คุณรู้สึกแบบ ลังเลโลเลไม่แน่ใจ คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากทำยังไงดี เพราะว่าบางทีเงินมันอาจจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสำหรับคุณนะคะ แต่จะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยนะ เข้ามาช่วย แต่คุณก็ เหมือนก็ไม่แน่ใจ อยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บอกเลยว่า ช่วงนี้อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเขาก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ เพราะคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรเยอะนะคะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภหน่อย โชคลาภชาวราศีกรกฎ โชคลาภนะคะ โชคลาภของคุณ โชคลาภเด่นเรื่องการงาน เด่นเรื่องงานนะคะ งานที่ทำ โชคลาภเด่นเรื่องงาน งานเสริม อาชีพเสริมที่ทำ นะ ไม่เด่นเรื่อง เด่นเรื่องงาน เด่นเรื่อง <laughs> โชคลาภ คนรักนำมาให้ คนที่คุณรักนำมาให้นะคะ เด่นในเรื่องนั้น แต่ถ้าด้วยตัวคุณเองน่ะ โชคลาภคุณไม่เด่น โชคลาภจะเด่นในเรื่องของการงาน เด่นในเรื่องของมีคนรักคอยช่วยเหลือคอยประคับประคองนี่คือโชคลาภของคุณแล้วนะคะ เนาะ โอเค เอาเลขที่เด่น เลขที่เด่นของคุณเลยนะ เลข2นะคะ เลข2นะคะ เด่นของคุณนะ <coughs> ของคุณนะคะ ของชาวราศี กรกฎนะ เลขเด่นคือ2เอามาดูสุขภาพหน่อย สุขภาพของชาวราศีกรกฎ สุขภาพนะคะ สุขภาพโอเคแข็งแรงแหละ นะคะ สุขภาพของคุณแข็งแรงดีนะคะ ใครที่เจ็บป่วยก็อยู่ในช่วงที่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น แต่คุณก็ เหมือนใช้ร่างกายหนักนะคะ ฉะนั้นก็พักผ่อนบ้างอะไรบ้าง สุขภาพของคุณจะมีปัญหากับเรื่องข้อเท้านะ ข้อเข่าข้อเท้านะให้ระวังเลยนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะ อ่ะ ต่อมา เรามาดูความรักดีกว่า ความรักสำหรับคน โสดก่อนนะ ความรักคนโสด จะดูคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ ขอคนโสดก่อนเลย คนโสดชาวราศีกรกฎ คนโสดเหรอ คนโสดนะคะ ช่วงนี้คนโสดคุณมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ คนโสดนะ คุณอยู่กับเพื่อนฝูงกินเที่ยวเล่น และทำให้คุณไพ่ The Tower ขึ้นมา เสียเงินเสียทอง บางคนอาจจะเสียเงินเสียทองสำหรับเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้านเนาะ หรือเสียทองไปกับเรื่องของการกินดื่มเที่ยวเล่นนะคะ เนาะแต่มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณคนโสดช่วงนี้นะ คุณจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนมากกว่า และจะเสียเงินกับเรื่องของการกินเที่ยวมากกว่า นะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎนะ บอกเลยนะ เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณแหละ คุยเรื่องดูเรื่องความรักนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเอ๊ะคนโสดช่วงนี้คุณไม่สนใจเรื่องมีคู่นะคะ คุณอยู่กับกลุ่มเพื่อน นะคะ เขาบอกว่า ช่วงนี้ให้ระวังนะ ให้ระวัง ให้ระวัง ให้ดูแลตัวเอง ให้ระวัง แล้วก็ให้เคลียร์เรื่องของการ สื่อสาร การพูด การคุยนะคะ บางทีการพูดคุยไม่เข้าหูใครอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ ก็ให้ระวังดีกว่านะ ระวังไว้ โอเค มาดูในเรื่องของคนที่มีคนคุยนะคะ ชาวราศีกรกฎ ท่านที่มีคนคุยเนาะ เป็นยังไง คนคุยแล้ว สามารถไปต่อด้วยกันได้ไหม คุยแล้วมันองลงตัวไหมนะคะ มาดู สำหรับท่านที่มีคนคุยช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากสร้างเนื้อสร้างตัว คุณรักเขาอะ คุณอยากแต่งงานกับเขา นะคะ คุณอยากแต่งงานกับเขา คุณอยากอยู่ด้วยกันกับเขา เขาอยู่ในวงจรชีวิตของคุณตลอดเลย แต่ สุดท้ายท่านที่มีคนคุยนะ มันเหมือนว่าปัญหาอุปสรรคคุณยังเยอะ หมายถึงว่าคุณยังมีปัญหารายล้อมรอบตัว ต่อให้คุณอยากแต่งงานได้ แต่ปัญหาคุณยังแก้ไม่ตก นะคะ คู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขาเหมือนว่า โอเค เขาก็คุยกับคุณนั่นแหละ แต่เขาอยากให้ชีวิตของเขาดีขึ้น หมายถึงว่าถ้าคุยกับคุณแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาโอเค แต่เรื่องแต่งงานเขายังไม่แน่ใจ นะคะ เขายังไม่ให้ความสำคัญ เพราะเขามีรายจ่ายเยอะ นะคะ เขายังต้องการเงิน นะ เขายังต้องการเงิน เขายังต้องการสร้างเนื้อสร้างตัว เขายังต้องการทรัพย์สิน ฉะนั้นปัญหาของพวกคุณยังยุ่งยากกันอยู่ นะคะ ยังยุ่งยากอยู่นะ ในเรื่องของความรักนะ มันขึ้นไพ่7ไม้เท้า หมายถึงว่าก็โอเคคุยกันต่อไปแล้วก็สู้กันต่อไปนี่แหละ นะคะ ในเรื่องของความรักนะ คนที่คุยคุณคุยอยู่นะ โอเค เขาบอกว่า ทำชีวิตให้มันมีความสุขนะคะ แล้วก็สวีทนะ มีความสุข แล้วก็ให้มันทำชีวิตให้มันหวานแหววทั้งคู่นะคะ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันก็ยังมีอยู่ อีกคนยังมีภาระ มีค่าใช้จ่าย ยังต้องการสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง อีกคนนึงก็ยังแบบ อยากแต่งนะ แต่งงานก็ยังยุ่งงานก็ยังเยอะ ยัง วางไม่ได้ โอเค ฉะนั้นก็ทำให้มันมีความสุขทั้งคู่นะคะ ค่อยๆคุยกันไปค่ะ นะ เอามาดูสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วชาวราศีกรกฎนะ เป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่แล้วนะ สำหรับท่านที่มีคู่นะ ท่านที่มีคู่นะ ช่วงนี้นะ คุณช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรื่องเงิน นะ มีคนเก่าๆ คนเดิมๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อนเก่าเพื่อนเดิมนี่แหละ ได้ไพ่เดอะซันเข้ามาด้วย มันทำให้คุณมองเห็นทางออก มองเห็นทางสว่าง แต่ลึกๆคุณก็มีความรู้สึกเศร้าในจิตใจ นะคะ คู่ของคุณเขาเหมือนเป็นคนที่แบบมีความอดทนมาก มีความมุ่งมั่น มีความอดทน คือสู้ไม่ถอยอะนะคะ มีความอดทน มีความอดกลั้น แล้วก็ เขารู้สึกว่า โอเค ชีวิตของเขามันดีขึ้นแหละ คู่ของคุณนะ อยู่ด้วยกันถามว่าแฮปปี้ไหม มันก็มีความสุขระดับหนึ่งแหละ แต่มันมีค่าใช้จ่าย มันมีรายจ่าย มีเงินเข้ามามีจ่ายออกนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ ช่วยกัน มีโอกาสมีโชคลาภนะ มีโอกาสมีโชคลาภได้เงินก้อนโดยที่ไม่คาดฝัน สำหรับคุณสองคนนะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่ามีโอกาสมีโชคลาภเด่นในเรื่องของโชคลาภ นะ โชคลาภ เรื่องของคู่ครองนะ เรื่องของคู่ครองเนาะ หรือ บางคนอาจจะ ตัวชาวราศีกรกฎเองนะคะ บางคนอยากจะ มีเด็กๆมาวิ่งเล่นนะอยากจะมีเด็กๆอ่ะ คุณคิดเยอะคิดมาก อยากจะมีลูก อยากจะมี อาจจะมีโอกาสได้นะคะ ไพ่บอกว่า The Mystic Rose นะคะในเรื่องของ ความรักนะ ความรักมันเหมือนว่าคุณต้องอยู่กันด้วยความ แฮปปี้นะ ความรักมันเหมือน ตัวตนเหมือนชุมชนหนึ่งมันจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของชีวิตคู่มันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้น ดีขึ้นแบบไหน ดีขึ้นแบบว่า โอเค เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเนาะด้วยความเป็นตัวตนด้วยความเป็นมนุษย์ ด้วยความเป็นตัวตนของคุณตัวตนของเขา ฉะนั้นบางทีการทำทุกอย่างมันก็ต้องคุยกันนะคะเนาะต้องคุยกันหันหน้าคุยกัน ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง แต่ทำอย่างไรมันถึงจะจูนกันได้ปรับกันได้ ก็ต้องปรับจูนกันต่อไปนะคะ อันนี้คือของไพ่ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ